โลโก้นะครับ สี่คูณสี่ Diff Lock นะครับที่ด้านท้ายนะครับสองฝั่งเลยนะครับ ช่วงล่างแหนบ ครับ สามแผ่นนะครับว้าว แล้วก็โชคอัพขนาดใหญ่นะครับ ส่วนยางอะไหล่นะครับ ส่วนยางอะไหล่ เป็นล้อกระทะนะครับ ขอบสิบเจ็ด ขนาดเดียวกันเลยนะครับ ว้าวครับ บรรทุกได้เยอะมากครับบอกเลยว่าบรรทุกได้เยอะมากนะครับ นี่แหละคือ รถกระบะบรรทุกนะครับ แท้จริงนะครับ สุดยอดเลยครับขนได้เยอะ ฝ่าฟันทุกอุปสรรคพร้อมกับระบบ โฟร์ wheel Drive นะครับ เจ๋งครับเจ๋งนะครับ เอาไปแต่งออฟโรดนะครับไปเที่ยวกับเพื่อนๆโอ้โหลุยได้สบายเลยนะครับเพราะว่าด้านหลังกระบะใส่ของได้เยอะมากครับใส่ของได้เยอะมาก สวัสดีครับ แฟนๆวัสพล วันนี้นะครับ เราพามาชม เจ้า Revo ตอนเดียวขับเคลื่อนสี่ล้อ ว้าว อ่ะเดี๋ยวให้ดู มุมกว้างครับ เป็นรถนะครับ ใช้งานนะครับเป็นรถใช้งาน ไว้ใช้ในไร่นะครับ หรือ บรรทุกของหนักๆนะครับ ที่ต้องการใช้ระบบ โฟร์ wheel Drive นะครับหรือว่าระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ต้องรุ่นนี้เลยนะครับ สุดยอดนะครับ อ่ะเดี๋ยวพาไปชมกันทีละจุดเนาะ อ่ะเดี๋ยวพามาที่ ด้านหน้าก่อนละกันนะครับ อ่ะมาที่ไฟหน้าครับ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าฮาโลเจนนะนะครับ ไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวไฟหรี่นะครับเป็นฮาโลเจน ไฟตัดหมอกนะครับยังไม่มีให้นะในรุ่นนี้นะครับ ว้าวด้านหน้า ด้านหน้าก็ยังหล่อนะครับ แน่นอนครับในรุ่นนี้ให้เครื่องยนต์ สองพันแปดร้อย ซีซีนะครับ สุดยอดเลย สองร้อยสี่แรงม้านะครับ ห้าร้อย นิวตันเมตร ว้าว จะแรงไปไหนนะครับ แรงเหลือๆนะครับ มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดานะครับ หก สปีดนะครับ พร้อมกับระบบ โฟร์ wheel drive นะครับ เกียร์ โฟร์ wheel drive นะครับ เป็นแบบ Shift on the Fly นะครับ เป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับ บิดใช้งานง่ายนะครับ ใช้ได้ทันใจเลยนะครับ แค่บิดนะครับ ช่วงล่างครับ ช่วงล่างด้านหน้าเป็น double wishbone นะครับ อิสระปีกนกคู่ ส่วนด้านหลังนะครับ เป็นแหนบซ้อน สาม แผ่นนะครับ พร้อมโช้คอัพขนาดใหญ่นะครับ รองรับน้ำหนักได้ดีนะครับ แล้วก็นุ่มนวลด้วยนะครับ อ่ะ กันชนด้านหน้าสีเดียวกับตัวรถนะครับ ช่องระบายอากาศนะครับ พร้อมกับคิ้วกระจังด้านหน้าเป็นสีดำนะครับ เป็นสีดำด้านนะนะครับ เป็นสีดำด้าน พร้อมกับโลโก้โตโยต้านะครับ โครเมียมขนาดใหญ่ มองเห็นชัดเจนเลยนะครับ สวยๆนะครับ ใต้ท้องรถก็จะมีแผ่นนะครับ แผ่นเหล็กกันใต้ท้องรถนะครับอ่ะมุมนี้มืดนะครับ เดี๋ยวพามามุมดูล้อนะครับ ดูล้อฝั่งด้านด้านนี้ดีกว่าจะได้ไม่มืดนะครับ ยางนะครับ อ่าให้ยางดันลอปมานะนะครับ ให้ยางดันลอปยาง เอ ที นะครับ ขนาดยางนะครับ สองสองห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด ซี นะครับ เป็นยางบรรทุกด้วยนะครับ เป็นล้อขอบ สิบเจ็ด นะครับ เป็นล้อกระทะขอบ สิบเจ็ด ครับ แล้วก็พร้อมกับดุมนะครับ ดุมล้อนะครับ สีดำนะครับ ให้ดิสเบรกนะครับ คู่หน้านะครับ หลังดำอ่ะเดี๋ยวให้ดูช่วงล่างนะครับ double wishbone หรือว่าอิสระปีกนกคู่นะครับที่แก้มด้านข้างครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็ สัญลักษณ์ขับ สองจุดแปด เป็นเครื่องยนต์ สองพันแปดร้อย ซีซี นั่นเองนะครับ พร้อมกับ สัญลักษณ์ไฮลักซ์นะครับโครเมียม หัวกระจกสีดำนะครับ หัวกระจกสีดำ ว้าว อ่ะ เส้นสายตรงฝากระโปรงหน้าครับเป็นริ้วนะครับ ทำให้รถดูดุดันนะครับ ดูหล่อ ส่วนระบบความปลอดภัยนะครับ ให้ระบบเบรก เอ บี เอส นะครับป้องกันล้อล็อก อี บี ดี กระจายแรงเบรกนะครับแล้วก็โครงสร้างนิรภัยนะครับ จี โอ เอ นะครับช่วยดูดซับแรงกระแทกจากการชนด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างนะครับ มาพร้อมกับ Airbag นะครับ สามลูกนะครับ สามจุด อ่ะเดี๋ยวเรามาดู Eco Sticker กันนะครับ รุ่นนี้นะครับประหยัดน้ำมันอยู่ที่ สิบสี่จุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ปล่อยค่า ซี โอ ทู หนึ่งร้อยแปดสิบห้ากรัม ต่อกิโลเมตรนะครับ แล้วก็ คิว อาร์ Code นะครับ สแกนดูได้ว่ารุ่นนี้นะครับ มีฟังก์ชันอะไรมาบ้างนะครับแน่นอนอ่าเรามาดูกันเลยนะครับ ในส่วนของฟังก์ชัน ที่ที่ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับมีไฟหน้านะครับ ไฟหน้าไฟท้ายฮาโลเจนนะครับกระจกมองข้างสีดำ ปรับด้วยไฟฟ้านะครับแต่พับมือนะนะครับ สีภายในนะครับเบาะนะครับเป็น พี วี ซี สีดำนะนะครับ ปรับแยกส่วน หกสิบ สี่สิบ แล้วก็กระจก ไฟฟ้านะครับ ป้องกันการหนีบนะครับขึ้นลงไฟฟ้านะครับอัตโนมัติฝั่งด้านคนขับ ผู้โดยสารก็เป็นไฟฟ้านะครับแล้วก็กุญแจรีโมทนะครับแบบ jackknife key หรือว่ากุญแจแบบพับเก็บได้นะครับ ให้มาสองลูกแล้วก็ธรรมดาอีกหนึ่งลูกรวมเป็นสามลูกนะครับกุญแจ พร้อมกับ ช่อง power outlet นะครับ สองตำแหน่งนะครับแล้วก็เครื่องเสียงหน้าจอขนาด แปด นิ้วรองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะครับเชื่อมต่อบลูทูธแล้วก็ช่องเสียบ ยู เอส บี อ่าแล้วก็ระบบขับเคลื่อน โฟร์ wheel drive นะครับ Shift on the Fly นะครับมาพร้อมกับระบบ Diff Lock เฟืองท้าย แล้วก็ระบบเบรก เอ บี เอส ป้องกันล้อล็อก อี บี ดี กระจายแรงเบรกแล้วก็ถุงลมนิรภัย สามจุดสาม ตำแหน่ง ราคานะครับ อันนี้สีขาวนะ เจ็ดแสนเจ็ดพัน บาท เจ็ดแสนเจ็ดพัน บาท ถ้าเป็นสีอื่นนะครับ สีบรอนเงินนะครับ สีบรอนเงินหรือว่าสีเทานะครับ ราคาเพิ่มอีก เจ็ดพัน บาทนะครับ ส่วนถังน้ำมันนะครับจุได้ แปดสิบ ลิตร รองรับ บี ยี่สิบ นะครับ บี เจ็ด แล้วก็ บี เจ็ด Premium ครับเป็นรองรับน้ำมันดีเซลนะครับ มาพร้อมกับตัวโลโก้นะครับ สี่คูณสี่ Diff Lock นะครับที่ด้านท้ายนะครับสองฝั่งเลยนะครับ เป็นสติกเกอร์สีเทาดำนะนะครับ สีเทาดำอ่ะเดี๋ยวพามาดูช่วงล่าง ช่วงล่างในตัว โฟร์ wheel drive นะครับ รถตอนเดียว โฟร์ wheel drive โอเคครับช่วงล่างแหนบครับสามแผ่นนะครับว้าวแล้วก็โชคอัพขนาดใหญ่นะครับมาที่ไฟท้ายนะครับไฟท้ายนะครับเป็นฮาโลเจนนะครับไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกนะครับส่วนไฟเบรกด้วยสามครับจะเป็น แอล อี ดี นะครับมาพร้อมกับตัวโลโก้นะครับด้านท้าย Toyota นะครับแล้วก็ Hilux แล้วก็สัญลักษณ์ Revo นะครับเป็นโครเมียมนะครับด้านหลังไม่มีกันชนท้ายนะครับถ้าอยากติดตั้งเพิ่มเติมติดตั้งได้ครับติดตั้งได้ราคาอยู่กันชนท้ายอยู่ สามพันเก้าร้อย นะครับกันชนท้าย สามพันเก้าร้อย แบบเดียวเลยกับตัวยกสูงนะครับส่วนยางอะไหล่นะครับส่วนยางอะไหล่เป็นล้อกระทะนะครับขอบสิบเจ็ดขนาดเดียวกันเลยนะครับส่วนที่เก็บสัมภาระด้านท้ายนะครับอ่าเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเปิดให้แฟนๆนะครับได้ชมได้ดูกันว้าวครับบรรทุกได้เยอะมากครับบอกเลยว่าบรรทุกได้เยอะมากนะครับนี่แหละคือรถกระบะบรรทุกนะครับแท้จริงนะครับสุดยอดเลยครับขนได้เยอะฝ่าฟันทุกอุปสรรคพร้อมกับระบบ โฟร์ wheel drive นะครับเจ๋งครับเจ๋งนะครับรุ่นนี้นะครับเข้าสวนนะครับเข้าไร่สบาย ใครที่ต้องใครที่ต้องการครับรถรุ่นนี้ ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ หรือสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ราคานะครับสีบรอนซ์เงิน กับสีเทาดำนะครับราคาอยู่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับ สีขาวราคาอยู่ เจ็ดแสนเจ็ดพัน บาทนะครับ มีแค่สามสีนะนะครับมีแค่สามสี อ่าตอนนี้สีขาวที่เราเห็นอยู่นี้ว่างนะครับทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ พร้อมส่งครับถึงบ้าน อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตปิดฝาท้ายก่อน เดี๋ยวให้ดูมุมกว้างครับมุมกว้างกันนิดนึง อืม ยังหล่อเลยนะครับรุ่นนี้นะครับ เห็นลูกค้าหลายท่านเลยนะครับ นำไปตกแต่งเพิ่มเติมนะนะครับไปเปลี่ยนล้อแม็กนะครับ ไปเปลี่ยนล้อแม็ก ขอบสิบแปดนิ้วนะครับหรือบางคนก็ไปเปลี่ยนขอบสิบห้านิ้ว ครับ ที่เป็นล้อแม็กนะครับ สำหรับออฟโรดนะครับโดยเฉพาะใส่ยางใหญ่ๆ โอ้ ยังหล่อเลยนะครับยังหล่อเลยนะครับ แล้วก็ไปติดตั้งนะครับ บันไดข้างขึ้นนะครับบันไดข้างแล้วก็ไปใส่ sport bar โอ้ยังหล่อเลยครับผมเห็นหลายคันเลยนะนะครับ บางคนเอารุ่นนี้แหละครับไปแต่งออฟโรดนะครับ ไม่ขนของ <laughs> ไม่ขนของนะครับเอาไปแต่งออฟโรดนะครับไปเที่ยวกับเพื่อนๆ โอ้โหลุยได้สบายเลยนะครับเพราะว่าด้านหลังกระบะใส่ของได้เยอะมากครับใส่ของได้เยอะมาก แล้วก็บางคนเอาไปติดตั้งครับหลังคาผ้าใบนะครับ เพื่อเป็นรถนอนปิกนิกไปเลยนะครับ โหครับ สุดเจ๋งสุดเจ๋งนะครับ อ่าเดี๋ยวพาไปดูด้านในนะครับบางคนอยากเห็นแล้วแหละนะครับ ว่าด้านในนะครับสวยขนาดไหน มือจับนะครับเป็นสีดำนะนะครับมือจับสีดำ อ่ะเปิดประตูเข้ามานะครับ แผงประตูด้านข้างนะครับ เป็นซอฟต์ทัชนะครับเป็นบุผ้านะนะครับบุผ้า แล้วก็ แผงควบคุมสวิตช์นะครับเป็นสีดำนะครับ มือเปิดสีดำแล้วก็ ขับแถบสีดำก็ดีไซน์เรียบๆนะครับดีไซน์เรียบๆไม่หวือหวานะครับ เพราะว่าจะได้ดูแลรักษาง่ายนะครับ ส่วนเบาะ เบาะเป็นเบาะ พี วี ซี นะครับดูแลรักษาง่ายนะครับ ออกแบบขายหนังเลยนะครับออกแบบขายหนังเลยนะครับ เวลาโดนน้ำโดนอะไรนะครับก็ดูแลรักษาง่ายนะครับเนี่ย ดูแลรักษาง่ายครับ ใช้ผ้าเช็ดนะครับก็ออกแล้วนะครับ อืม ก็โอเคนะถือว่าโอเคครับ เบาะปรับเมนวลธรรมดานะครับหกทิศทางนะครับอันนี้เบาะแยก สำหรับผู้โดยสารนะครับฝั่งด้านซ้ายนะครับ เบาะขนาดใหญ่เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวพาขึ้นชมด้านในกันนิดนึงเนาะนะครับ พวงมาลัยนะครับ ดีไซน์สวยนะดีไซน์สวยครับเรียบเรียบ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยยูเรเทียนนะครับ พร้อมกับแอร์แบ็ก สามจุดสาม ลูกครับใต้หัวเข่าแล้วก็พวงมาลัยแล้วก็ฝั่งผู้โดยสารนะครับ ส่วนเรือนไมล์ครับก็ ดีไซน์เรียบๆนะครับดีไซน์เรียบๆเป็นสีขาวครับธรรมดานะครับ ไม่ไม่หวือหวานะครับดูแลง่ายนะครับ อ่ะมาที่เครื่องเล่นกันนิดนึงครับ เครื่องเล่นนะครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ ว้าวครับ เชื่อมต่อบลูทูธนะครับแล้วก็ ช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับใช้งานได้ดีนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ ส่วนแอร์แอร์เป็นแอร์ปรับเมนวลนะครับ แล้วก็ มาพร้อมกับ เกียร์นะครับ โฟร์ wheel drive นะครับ Shift on the Fly นะครับเป็นเกียร์ไฟฟ้า ครับสามารถบิดหมุนนะครับได้ทันใจเลยนะครับ ใช้งานง่ายครับเกียร์ โฟร์ wheel drive นะครับ ส่วนการใช้งานเกียร์ โฟร์ wheel drive นะครับเข้าไปดูนะครับในคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมได้ทำไว้ให้ดูแล้วนะครับ แล้วก็ข้างล่างครับ ข้างล่างก็จะมี ช่อง power outlet นะครับ ช่อง power outlet หนึ่งจุดนะครับ อ่านี่ฮะ ส่วนเกียร์นะครับ เกียร์เป็นเกียร์ manual นะครับหก speed นะครับส่วนเบรกมือก็เป็น manual นะครับ ใช้งานง่ายครับ กล่องเก็บของนะครับก็จะ ทางด้านบนแล้วก็ด้านล่างเลยนะครับ กล่องเก็บของ แล้วก็ กระจกมองหลังนะครับ กระจกมองหลังครับธรรมดานะครับแล้วก็ไฟในเก๋งนะครับ เป็นฮาโลเจนนะครับ กล่องเก็บแว่นตา แล้วก็ที่บังแดดหน้านะครับไม่มีกระจกนะนะครับ ฝั่งคนขับก็ไม่มีกระจกเช่นเดียวกันนะครับที่บังแดดหน้า ส่วนมือจับนะครับจะมีอยู่สามตำแหน่งนะครับมือจับมีอยู่สามตำแหน่ง ซ้ายสองครับฝั่งด้านคนขับมีจุดเดียวนะครับ ผมว่า ก็ถือว่าค่อนข้างที่ลงตัวนะนะครับ ถือว่าค่อนข้างที่ลงตัวเลยนะครับ โอเค ส่วนอันนี้จะเป็นเขาเรียกว่า ตอนที่เราไปเติมลมยางนะครับ เราก็เติมได้ตามนี้เลยนะครับถ้าไม่บรรทุกนะครับ ถ้าไม่บรรทุกก็เติมประมาณสามสิบห้าครับทั้งสี่ล้อนะครับ ครับหน่วยวัดจะมีหลายหน่วยนะครับ ถ้า พี เอส ไอ นะครับก็สามสิบห้า พี เอส ไอ นะครับถ้าเกิดเรานะครับ บรรทุกนะครับหน้าก็สามสิบห้าหลังสี่สิบสี่ถ้าเกิดมีการบรรทุกนะครับ พี เอส ไอ อ่ะเดี๋ยวดูมุมกว้างกันนะครับ ถ้านำไปแต่งผมว่า สุดยอดเลยนะครับ สุดยอด รถออฟโรดนะครับ อ่ะโอเคนะครับเป็นไงบ้างครับนะครับพาชมรอบคันกันไปแล้วนะครับ อ ชอบกันบ้างไหมนะครับถูกใจกันบ้างหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิด อชอบ หรือไม่ชอบก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ยินดีรับฟังนะครับ หรือต้องการให้นะครับ รีวิวรถรุ่นไหนนะครับคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ยังไงนะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วก็แล้วก็นะครับกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับให้วัสุพลนะครับ ได้ทำช่องนะครับให้แฟนๆวัสุพลนะครับได้ชมได้ดูนะครับได้ฟังกันนะครับ ยังไงวันนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ